เสียงสนับสนุนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะให้ขึ้นมานำทัพพรรคเพื่อไทยในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะจากแกนนำภายในพรรคเพื่อไทยที่ยืนยันว่าเธอมีความเหมาะสมด้วยทุกประการนะคะทั้งนี้นะคะในการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยถูกกำหนดเอาไว้ในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะโดยจะมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นั่นหมายความว่าในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยจะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ที่จะมาแทนที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านที่ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไปก่อนหน้านี้นะคะหมายความว่าจนถึงเวลานี้ค่ะภายในพรรคเพื่อไทยไม่มีแคนดิเดตคนอื่นนะคะที่โดดเด่นไปกว่าชื่อของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะและมีแนวโน้มว่าจะเป็นชื่อเดียวค่ะที่จะถูกเสนอให้นั่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ขณะที่มีเสียงสนับสนุนนะคะคุณแพทองธารให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ค่ะในระหว่างนี้น่าสนใจนะคะเธอเองก็มีบทบาทใหม่ในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งค่ะแม้จะไม่ได้เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีเก้าอี้ใดเก้าอี้หนึ่งนะคะแต่ว่าเธอนะคะมีตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะและก็มีการประชุมเปิดตัวเป็นนัดแรกร่วมกับคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะท่ามกลางเสียงฮือฮานะคะเพราะว่านี่เท่ากับการเปิดตัวของคุณแพทองธารเป็นครั้งแรกที่เข้ามาทำงานในทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นทางการ การปรากฏตัวของคุณแพทองธารชินวัตรค่ะในบทบาทเด่นร่วมกับนายกเศรษฐากำลังถูกตีความและถูกจับตามากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในแง่ของการเมืองนะคะว่าพรรคเพื่อไทยที่มีคนจากครอบครัวชินวัตรจะยังคงเดินหน้าทำพรรคการเมืองต่อนะคะแม้ข่าวคราวของอดีตนายกทักษิณค่ะที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจะเงียบหายไปบ้างก็ตามค่ะการมาของคุณแพทองธารนะคะทั้งในบทบาทในรัฐบาลและบทบาทภายในพรรคเพื่อไทยค่ะกำลังมีขึ้นในจังหวะที่พรรคก้าวไกลเองนะคะกำลังประสบปัญหาค่ะเมื่อวันนี้คุณพิธาริมเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะอาจจะต้องไปดำเนินบทบาทการเมืองนอกสภารวมทั้งน่าสนใจนะคะยังมีรายงานว่าสสของพรรคก้าวไกลอีกหลายคนค่ะยังต้องรุ้นเรื่องคดีความต่างๆโดยเฉพาะเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 หมายความว่าพรรคก้าวไกลกำลังประสบปัญหาผู้เล่นทั้งในส่วนแถวหน้าและแถวถัดมาที่จะต้องหายไปค่ะแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเองนะคะกำลังเปิดเกมรุกโดยการส่งแพทองธารลูกสาวเจ้าของพรรคตัวจริงลงมาเล่นเองค่ะเพื่อรับมือกับการเลือกตั้งรอบหน้าที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วกว่า 4 ปีนี้ค่ะ